นิทานเรื่องม้ากับลา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งได้เลี้ยงม้าและลาไว้ วันหนึ่งชายคนนั้นเดินตามเท้าของทั้งสองตัวไป ระหว่างทางลาพูดกับม้าว่า เธอช่วยแบกกระเป๋าของฉันหน่อยได้ไหม ของพวกนี้หนักมากและมันกำลังจะฆ่าฉัน ม้าแซงทำเป็นไม่ได้ยิน เพราะไม่อยากเหนื่อย ลาถามมาอีกรอบ แต่เขาก็ทำเป็นไม่สนใจอีกครั้ง จากนั้นลาก็หมดแรงทรุดล้มลง และเสียชีวิตในไม่ช้า ชายคนนั้นเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลา จึงได้ย้ายสัมภาระทั้งหมดของลาไปไว้บนหลังม้า ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ชายคนนั้นได้ถลกหนังของลา และวางไว้บนหลังม้าเช่นกัน โอ้ ไม่ ม้าถอนหายใจ ฉันรู้สึกโง่มาก เพียงเพราะฉันไม่ยอมแบกกระเป๋าเดินทาง เพื่อนของฉันก็เลยลาจากไป และฉันก็ลงเอยด้วยการที่ไม่เพียงแต่แบกกระเป๋าของลา แต่ยังต้องแบกหนังของมันด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากผู้ที่แข็งแกร่งช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ ทั้งสองก็จะรอดปลอดภัย เมื่อคุณเห็นผู้คนเดือดร้อนโปรดช่วยเหลือพวกเขา นิทานเรื่อง ม้ากับลา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งได้เลี้ยงม้าและลาไว้ วันหนึ่งชายคนนั้นเดินตามเท้าของทั้งสองตัวไป ระหว่างทางลาพูดกับม้าว่า เธอช่วยแบกกระเป๋าของฉันหน่อยได้ไหม ของพวกนี้หนักมากและมันกำลังจะฆ่าฉัน ม้าแซงทำเป็นไม่ได้ยิน เพราะไม่อยากเหนื่อย ลาถามมาอีกรอบ แต่เขาก็ทำเป็นไม่สนใจอีกครั้ง จากนั้นลาก็หมดแรงทรุดล้มลง และเสียชีวิตในไม่ช้า ชายคนนั้นเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลา จึงได้ย้ายสัมภาระทั้งหมดของลาไปไว้บนหลังม้า ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ชายคนนั้นได้ถลกหนังของลา และวางไว้บนหลังม้าเช่นกัน โอ้ ไม่ ม้าถอนหายใจ ฉันรู้สึกโง่มาก เพียงเพราะฉันไม่ยอมแบกกระเป๋าเดินทาง เพื่อนของฉันก็เลยลาจากไป และฉันก็ลงเอยด้วยการที่ไม่เพียงแต่แบกกระเป๋าของลา แต่ยังต้องแบกหนังของมันด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากผู้ที่แข็งแกร่งช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ ทั้งสองก็จะรอดปลอดภัย เมื่อคุณเห็นผู้คนเดือดร้อนโปรดช่วยเหลือพวกเขา นิทานเรื่อง ม้ากับลา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งได้เลี้ยงม้าและลาไว้ วันหนึ่งชายคนนั้นเดินตามเท้าของทั้งสองตัวไป ระหว่างทางลาพูดกับม้าว่า เธอช่วยแบกกระเป๋าของฉันหน่อยได้ไหม ของพวกนี้หนักมากและมันกำลังจะฆ่าฉัน ม้าแซงทำเป็นไม่ได้ยิน เพราะไม่อยากเหนื่อย ลาถามมาอีกรอบ แต่เขาก็ทำเป็นไม่สนใจอีกครั้ง จากนั้นลาก็หมดแรงทรุดล้มลง และเสียชีวิตในไม่ช้า ชายคนนั้นเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลา จึงได้ย้ายสัมภาระทั้งหมดของลาไปไว้บนหลังม้า ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ชายคนนั้นได้ถลกหนังของลา และวางไว้บนหลังม้าเช่นกัน โอ้ ไม่ ม้าถอนหายใจ ฉันรู้สึกโง่มาก เพียงเพราะฉันไม่ยอมแบกกระเป๋าเดินทาง เพื่อนของฉันก็เลยลาจากไป และฉันก็ลงเอยด้วยการที่ไม่เพียงแต่แบกกระเป๋าของลา แต่ยังต้องแบกหนังของมันด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากผู้ที่แข็งแกร่งช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ ทั้งสองก็จะรอดปลอดภัย เมื่อคุณเห็นผู้คนเดือดร้อนโปรดช่วยเหลือพวกเขา